สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอมมี่น้ำตาแทบเป็นสายเลือดหาค่าเทอมลูกไม่พอวุ่นใบเกิดหวิดต้องไปมาเลหัวอกคนเป็นแม่ช่วงเปิดเทอมเอมมี่ อมลวรรณหรือเอมมี่แม็กซิมโพสต์ภาพส่งลูกสาวไปโรงเรียนพร้อมเผยข้อความว่าตื่นตีห้าลูกตื่นหกโมงสามสิบสรุปใครตื่นเต้นกว่าใครขอให้ลูกรู้ไว้ว่าค่าเทอมลูกพวกเราหาน้ำตาแทบเป็นสายเลือดแม่คนนี้ขอให้ลูกตั้งใจเรียนแต่สรุปเงินค่าเทอมไม่พอยังขาดค่ารองเท้าค่าปักชื่อแต่พวกเราก็ยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อลูกๆค่าเทอมรวมที่ต้องจ่ายงวดแรกรวมค่าโน่นค่านี่รวมเป็นหลักหมื่นเรื่องใบเกิดเราต้องขับรถไปหลายเขตและเขตบอกให้ไปสถานทูตมาเลเซียส่วนสถานทูตบอกให้กลับไปประเทศมาเลเซียแต่มนุษย์แม่ไม่ละความพยายามถามผู้รู้ทุกฝ่ายมาจบที่รปภ.แนะนำให้กลับไปสถานที่ที่แจ้งชื่อลูกตอนกลับไทยพวกเราเสร็จจากสามีนพุ่งไปยังศรีราชาพอถึงศรีราชาหน้าเสียบอกไม่มีชื่อน้องใจเราสั่นรั่วเพราะไม่มีเงินเดินทางไปทำเรื่องที่มาเลแน่ๆแต่พี่กมลทัศน์ทวีชัยไม่ละความพยายามจนสุดท้ายเราได้ใบเกิดแต่ก็ไม่เหมือนคนไทยทั่วไปเราก็ได้แต่ภาวนาขอให้ทางโรงเรียนรับใบเกิดนี้ตั้งใจนะลูกลูกเห็นทุกอย่างว่าเราทุกคนพยายามแค่ไหนขอบพระคุณที่หยิบยื่นและช่วยเหลือมาโดยตลอดขอบพระคุณสาวน้อยจากแดนไกลที่คอยช่วยอยู่ห่างๆขอบพระคุณที่อำนวยความสะดวกเรื่องรถขอบพระคุณที่เป็นผู้อยู่ในมุมมืดคอยช่วยเหลือครอบครัวเรามาโดยตลอดขอบพระคุณแฟนคลับที่ดีจากแฟนคลับกลายเป็นครอบครัวขอบพระคุณแม่สาวน้อยขอบพระคุณน้องเมย์ที่ทนเหนื่อยทนอารมณ์ของพี่สาวคนนี้ขอบพระคุณอ้ำน้องเขยที่อดทนกับพี่มาโดยตลอดเช่นกันเงินเดือนน้องเขยก็มาช่วยอำนวยความสะดวกภายในบ้านไหนจะเงินพิเศษจากการทำงานก็มาช่วยค่าเทอมขอบพระคุณคนที่รักเอมมี่และหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆและคอยเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะขอบคุณลูกทุกคนที่ทำให้มีคนนี้สู้ๆและสู้เอมมี่แม็กซิมส่งลูกไปโรงเรียนโดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากบอกว่าให้สู้ๆเพื่อลูกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ